สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพวันนี้ป้าแมวพามาดูบอนสีบ้านป้าเขียวนะคะ ก่อนจะไปดูบอนสีบ้านป้าเขียวนี่เป็นใบช้ำฉาที่ป้าเขียวตากแห้งไว้แล้วนะคะ FC นี่นะคะ นี่นะคะ บางอันก็จะมีรากไม้นะจะมีรากไม้เนี่ยแบบนี้นะคะป้าแมวกับป้าเขียวก็เก็บออกให้ แต่ว่าไม่ได้ส่งไป FC นะคะ แต่ป้าแมวกับป้าเขียวอะ ใช้นะคะใช้นะคะ แต่บางทีก็ติดไปนิดหน่อยไม่เป็นอะไรนะคะ แต่รากไม้แบบนี้คือมันแห้งแล้วเนาะ มีประโยชน์ค่ะ FC เดี๋ยวพาไปดูนะคะ มีประโยชน์อย่างไรนะ ป้าเขียวขายกิโลละ20 บาทนะคะใบช้ำฉานะ4 กิโลค่าส่งอยู่ที่30 บาทจ้ะ เดี๋ยวป้าแมวชอบลืมเบอร์นี่นะคะ ฝากเบอร์ป้าเขียวก่อนค่ะ นี่นะจ๊ะเบอร์ป้าเขียวค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะมีประโยชน์อย่างไรจ้ะค่ะ FC ค่ะวันนี้ป้าเขียวจะมาบอกวิธีในการปลูกต้นไม้นะคะ อันเนี้ยรากเนี่ยรากทำไมป้าเขียวถึงไม่ทิ้ง ป้าเขียว
มันมีประโยชน์อยู่ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ป้าแมวก็มีประโยชน์เพราะป้าแมวไม่ทิ้งเลยนะที่บ้าน
เพราะว่า เพราะว่าทำให้ดินไม่แน่นด้วย
ใช่
รากต้นไม้เดิน
เนี่ยนะคะ FC ป้าแมวก็จะใส่ไปแบบนี้เลย นี่ป้าเขียวป้าแมวก็จะใส่แบบนี้เลยจ้ะนี่คือรองก้นกระถาง มันจะมีรากไม้เป็นลักษณะนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะป้าแมวป้าเขียวไม่ได้ส่งให้ FC นะแต่ป้าแมวป้าเขียวอ่ะคือใช้ป้าแมวใช้ค่ะ
เก็บไว้ใช้กัน
แบบนี้เลยนะคะ
กลัวกลัวลูกค้าไม่เข้าใจกลัวว่าจะ
กลัว FC กลัวไม่เข้าใจกลัวว่าส่งขยะส่งอะไรไปให้แต่ไม่ใช่นะคะมันเป็นรากไม้จ้ะ
ว่ามันไม่ดีค่ะ
นี่นะคะก็จะลองก้นกระถางนี้ใช่ไหม
จ้ะ
พอไปถึง ป้าแมวก็ป้าเขียวอ่ะคือจะส่งไปลักษณะนี้เป็นถ้วยนี่ป้าเขียวเทออกนะคะนี่เป็นกระถางแบบนี้นะคะ FC เป็นกระถางแบบนี้นะคะ นี่คือแกะออกจากกระถางแล้วเนาะอันนี้เราก็จะใส่กระถางค่ะนี่นะคะ ใส่แบบนี้เลยนี่นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าดินเขายังสมบูรณ์อยู่ นี่นะคะ คือใส่แล้วไม่ต้องกดนะคะนี่ค่ะนะคะไม่ต้องกดเขาเลยนะ ได้3ต้นนะนี่นะคะ คือเราจะเลี้ยงฟอร์มกอถ้า เรามี4ต้นเราก็ใส่กระถาง6นิ้วมันใช่เนี่ย
หก อ่า
อันนี้ไม่ได้ป้าเขียวอันนี้ได้3เนาะได้3 นะ
อืมได้สาม
นี่นะคะ เราก็เอาอันเนี้ยกบลงไปอย่างนี้เลยค่ะ FC นี่นะคะใส่ไปอย่างนี้เลยแค่นี้พอแล้วค่ะ แล้วเราก็เอาเนี้ยไปจุ่มน้ำ
แค่นั้น
เพราะว่าจุ่มแช่น้ำไว้เพื่อให้รากเขาเดินเดินแล้วได้รับสารอาหาร แล้วก็รากที่เขาออกมาใหม่ค่ะ FC ที่เขารากแตกมาใหม่นะคะเขาก็จะเกาะพวกต้นใยไม้อย่างเงี้ยค่ะนี่นะคะ เป็นใยไม้แบบนี้นะคะเนี่ยเขาจะเกาะรากที่เขาเกิดมาใหม่นะจ๊ะพอเราไปเอาอย่างนี้อ่ะนี่เสร็จปุ๊บ
มันจะทำให้ดินไม่แน่นด้วย
ทำดินให้ดินไม่แน่นนะคะ นี่นะเสร็จปุ๊บนี่น้ำมันไม่เยอะเนาะเดี๋ยวป้าแมวก็พลิกเลยนะคะ อันที่จริงจะต้องใส่ให้น้ำท่วมมาปากกระถางแบบนี้นะคะ แช่ไว้สัก ทิ้งไว้1 คืนค่ะ FC นะ แช่ให้ท่วมปากกระถางเลย อันนี้พอดินเขาจะยุบเนี่ย เห็นไหมพอวิกใส่แล้วน้ำมันจะยุบอย่างนี้ มันจะยุบอย่างนี้ก็ปล่อยเขานะคะ FC นี่นะคะ แบบนี้เลยนี่นะคะทิ้งไว้1 คืน ให้เขา รากเขาได้อิ่
อิ่มน้ำดินอิ่มน้ำ
มน้ำแล้วก็รากเขาได้สัมผัสดินที่เราเปลี่ยนให้เขาใหม่นะคะ ทิ้งไว้1 คืนนะคะอันที่จริง ป้าเขียวจะต้องใส่น้ำให้ท่วมปากกระบอกนี้นะคะ ถ้าไม่ท่วมไม่เป็นไรเราก็ทำให้เขาชุ่มชื้นนะคะ FC ชุ่มแบบนี้เลยนี่นะคะ หรือ FC บางคนทั้งท่านก็จะเอาไปอบอีกก็ได้นะคะ เอาไปอบก็ได้ แต่ว่าถ้าเลี้ยงบอนนอกตู้ ทำไมถึงว่าไม่สวย บางท่านก็เป็นลักษณะนี้ค่ะ FC เพราะว่าลมมันจะโกกแรง ลมมันจะโกกแรงก็คือทำให้ต้นเขาเนี่ยโยกเยก แล้วทำให้โตช้านะคะ FC ทำให้โตช้าแตกใบแตกหลอดต่อแตกหลอดช้าเราก็ทำไม่ให้อะไรคือทำให้ลมโกกสักหน่อยคือเราเปลี่ยนกระถางเขาแบบนี้นะคะ เปลี่ยนกระถางใหม่อ่ะ ก็ให้เขาไปอยู่ที่ลมไม่แรงมากนะคะ นี่นะ คะเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะทำแบบนี้ทุกกระถางเลยค่ะ FC นี่นะคะ เป็นการเปลี่ยนดินใหม่นะจ๊ะ ถ้ากระถางไหนถ้าเราก็ดูรากเขาถ้ารากเขาไม่ดี เราก็ตัดรากเขาทิ้งไปได้เลยจ้ะ ก็ลงกระถางแบบนี้นะคะ ค่ะ เป็นบอนป้าเขียวจะเลี้ยงนอกตู้นะคะ อันนี้น้ำแห้งป้าเขียวยังไม่ใส่น้ำที่จริงมีน้ำแค่ ลำไรก็พอนิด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 นะคะพอให้ติดก้นกระถางนะคะ ไม่ต้องน้ำเยอะนะนี่นะคะป้าเขียวก็เอาสแลนดำกันไว้แล้วป้าแมวบอกมาบอกไม่ให้ลมมันโกกมากไอ้ตรงเนี้ยลมมันจะโกกแล้วทำให้ ใบอ่ะคือพัดแรงแล้วต้นเขาก็จะไม่ตั้งไม่สวยแล้วก็ มันจะไม่ทรงพุ่มแล้วก็ต้นก็ยังไงอ่ะมันยังอ่อนไปเนาะเพราะเราเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ คือเนี่ยอย่างเงี้ยคือไม่ให้โกกมาก ก็กั้นไว้สักสองด้านก็แล้วแต่ความเหมาะสม ของแต่ละบ้านนะคะ FC นะนี่คือป้าแมวแนะนำนะคะนี่ป้าเขียวก็ลองเลี้ยงไว้ในบ่อวงเลย วางแบบนี้เลย เดี๋ยวตอนนี้ฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูบอนสีป้าเขียวก่อนจ้ะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่ชายชนก่อนนะคะนี่นะคะ ชายชนเป็นแบบนี้จ้ะ4 ใบเข้า5 ใบนะคะ แดงแบบนี้เลยป้าเขียวกระถางละเท่าไหร่จ๊ะ100 บาท FC ซื้อไป2กระถางก็ทำไปอย่างนี้คือดินสภาพดีอยู่นะคะ ดินสภาพดี FC ก็ไปเปลี่ยนกระถางเหมือนที่ป้าแมวบอก เลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ นี่ป้าเขียวเขาเลี้ยงไว้นอกตู้นะจ๊ะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ อากาศมันจะโปร่งอย่างเงี้ยคือลมจะโกกเข้าได้ แต่ป้าเขียวเขากั้นไว้แค่ด้านเดียวนะคะ ความเหมาะสมคือต้องกั้นอีกสักด้านหนึ่งคือกั้นครึ่งหนึ่งก็ได้ไม่ต้องกั้นหมดเหมือนด้านนี้ แต่ด้านนี้ลมมันมาแรงป้าเขียวเลยกั้นด้านเนี้ย คือให้เต็ม ถ้าด้านนี้ลมมันมาค่อยเราก็กั้นครึ่งเดียวพอเพราะไม่ให้ไอ้บอนสีเราอะ โดนลมมากนะคะ นี่เป็นบอนด่างนะคะ FC บอนด่างอ่ะป้าแมวแนะนำก่อนจ้ะ ชายชน100 บาทค่ะ มาด้านนี้เป็นเพชรสุวรรณโชคค่ะ เพชรสุวรรณโชคด่างแบบนี้นะคะ FC นี่นะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย100 บาทจ้ะ มาต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย สาวนครชัยศรีไหมเนี่ย ป้าเขียวชื่อไปไหนเนี่ย สาวนครชัยศรีนะคะ ด่างแบบนี้นะ100 บาทจ้ะ มี2กระถางนะคะ สาวนครชัยศรีนะคะ มี2กระถางจ้ะ ต้นนี้ชื่ออะไรจ๊ะ ป้าเขียว ต้นนี้ชื่ออะไรชื่อไม่มีอ่ะ
ไม่มี
เดี๋ยวให้ป้าเขียวหาชื่อให้นะคะ FC 100 บาทหมดนะคะนี่นะคะมี2ต้นนะ
อ๋อมีลูกแล้วมีลูกแล้ว
มี2ต้นจ้ะ น่าจะเป็นมงคลปฐมนะคะต้นนี้นะมงคลปฐมนะคะ FC มงคลปฐมนะคะด่างแบบนี้ค่ะ100
เออมงคลผสม
บาทนะจ๊ะ แบบนี้ดีแล้วต่อไปเขาจะด่างขึ้นมากกว่านี้ค่ะเพราะเขามีใบเขียวใบด่างออกมาแบบนี้นะคะดีค่ะ100 บาทจ้ะ ส่วนมาต้นนี้ค่ะ อะไรเอ่ย
อันนี้
เศรษฐีพันล้านป่ะ
ค่ะ
เศรษฐีพันล้านนะคะ100 บาท ค่ะด้านนี้นะคะ ศิลาหุ้มทองแผงนะคะ FC ศิลาหุ้มทองแผงนะคะนี่นะ มีลูกมาแล้วนะคะนี่นะ100
แผง
บาทเหมือนกันจ้ะ มาต้นนี้ค่ะโอ้โหเป็นฟอร์มกอเลยชื่ออะไรเอ่ยเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อนนะ มงคลมณีค่ะมงคลมณีนะคะ100 บาทจ้ะ
มีสองต้น
นะในกระถางมี2 ต้นค่ะ อันนี้ก็ มงคลปฐมใช่แล้วล่ะป้าเขียวเนี่ยมงคลปฐมมงคลปฐม
อืมอืม
ค่ะอันนี้ก็มงคลปฐมนะคะนี่นะคะด่างแบบนี้จ้ะ นะคะ100 บาท ค่ะมาด้านนี้เป็นพรเจ้าสัวนี่นะคะ พรเจ้าสัวด่างแบบนี้ค่ะมีอยู่4 กระถางนะคะราคา70 บาทจ้ะ ค่าส่งอยู่ที่50 บาท
ค่ะ
กี่กระถางก็ได้นะคะเหมาเหมาส่ง
50 บาทเหมือนกัน
เหมาเหมากี่กระถางก็ได้ค่าส่งอยู่ที่50 บาท มีทั้งโอนและปลายทาง
ค่ะแต่น้ำหนักมันเกินอยู่แล้วล่ะ
ค่ะนี่นะคะ ค่ะ
แต่เราก็หยวนให้ลูกค้า
ค่ะมาต้นนี้ค่ะ FC เป็นพิกุลทองนะคะเริ่มกัดสีแล้วนี่นะคะพิกุลทองกระถางละ100 บาทจ้ะนี่นะคะสีมาแล้วนะพิกุลทองเนี่ยหายากค่ะนี่นะคะไอ้ต้นนี้กาบหลุดนะคะแต่ต้นนี้เขามีกาบนะนี่นะคะพิกุลทองนะ มีอยู่4 กระถางนะคะ FC หมดแล้วนะคะมี4 กระถางจ้ะ ต่อมาด้านนี้นะคะ FC เป็นอสงไขยค่ะนี่นะคะอสงไขยกัดสีมาเป็นแบบนี้นะคะกระถางเท่าไหร่นะป้าเขียว100 บาท
อ่ะ
100 บาทนะคะ FC มี2 กระถางนะจ๊ะอสงไขยค่ะมี2 กระถางค่ะ100 บาทค่ะ ต้นนี้มงคลปฐมนะคะนี่สายใหญ่ สายใหญ่ก็เอา100 บาทจ้ะ นี่นะคะ100 บาทเหมือนกันจ้ะ เดี๋ยวมีอะไรอีกมาเรื่อยๆมาพิกุลทองก่อนเนาะพิกุลทองอ่ะมาด้านนี้โอ้โหสวยจังเลยเนี่ยป้าเขียวซื้ออะไร
เออที่คุณทอง
อ้าวนี่เบอร์ป้าเขียว เป็นนางไหมค่ะเท่าไหร่ป้าเขียว
เอ๊ะบอกเบอร์กันยัง
บอกไปแล้วนางไหมนะป้าเขียวเท่าไหร่
เออ50
นางไหม50 บาทนะคะ FC นี่นะคะเข้า3 ใบนะคะ เข้า3 ใบจ้ะ
แพงมากๆอืม
ค่ะนี่นะคะนางไหมจ้ะ สัก50 บาทนางสวาหะก็50 บาทนะคะไปเลยนะ
อืมอืม
ไก่ตรงงามก็50 บาทนะป้าเขียว
ค่ะ
นี่นะคะไก่ตรงงาม 50 บาทค่ะ
แต่ตรงนั้น 50 บาท
มาณเมืองนนท์ค่ะณเมืองนนท์นะคะ50 บาทนะคะณเมืองนนท์50 บาท นี่นะคะณเมืองนนท์จ้ะ
ของฉัน
นี่นะคะหน้าแบบนี้ค่ะณเมืองนนท์50 บาท เมืองใหม่เมืองใหม่นะคะเมืองใหม่ก็ไป50 บาทนะคะนี่นะเขียนไว้50 บาทจ้ะ มาด้านนี้ค่ะเป็นเจ้าสาวค่ะเจ้าสาวป้าเขียวเขียนไว้ราคา70 บาทนะคะ FC 70 บาทจ้ะ หมอสีน้อยหมอสีน้อยเนี่ยเขายิ่งโตยิ่งสวยค่ะหมอสีน้อยค่ะ70 บาทจ้ะ มาด้านนี้นะคะ พระนารายณ์ไหมเนี่ย มีหูใต้ใบด้วยพระนารายณ์ พระนารายณ์หรือพระลักษณ์พี่เขียว
กุมภกรรม
กุมภกันเหรอ กุมภกันนะคะ FC กุมภกันจะกัดสีสวยมากนะคะเป็นยักษ์กุมภกันค่ะนะคะหูเกิดมาแล้วนะเอาไป50 บาทจ้ะ
50 บาท
โอ้ยต้นนี้ลูกไม้สวยจังเลยป้าเขียว
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรชื่ออะไร
สองฝั่งโขง
เหรอหนูว่าโอ้หนูขายไปลูกไม้หมดแล้วของหนู
สองฝั่งโขง
<laughs> สองฝั่งโขงราคาเท่าไหร่50 บาทนะ
อ่า
50 บาท แล้วอันนี้ล่ะชื่ออะไร
สีลินี
กิรินีเทวี50 บาทนะจ๊ะนี่เขียนป้ายไว้ราคา50
เออ
บาทจ้ะ อันนี้ล่ะ
50 บาท
50 บาทเสือพานเนาะ
อืม
ต้นนี้เนี่ย ต้นนี้เขามีชื่อนะเหมือนพญาหงส์อ่ะ
เออพระอีเขาหงนั่นแหละเหลือต้นเดียว
ไม่เลี้ยงไว้ให้ใหญ่กว่าเหลือป้าเขียว
เลี้ยงไว้ก่อนอันนั้นไปทำหมัน
เนาะมันไม่สวยเนาะ
เออมีใบเดียว
ต้นนี้ล่ะ อันต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้เป็น
เท่า หนุมาน
หนุมานออกศึกนะคะหนุมานออกศึกจ้ะ นี่นะคะหนุมานออกศึกกระถางเท่าไหร่ป้าเขียว
กระถาง3 นิ้วเอง50 บาท
50 บาทนะคะ50 บาทเนาะอันนี้นพเก้า
อืมแล้วก็
นพเก้า50 บาทจ้ะไล่ทางนี้ไปให้หมดเลย
อันนี้70
ทางนี้70นี่พญาพันวัง70 บาท
เออ
นางสวาหะกัดสีแล้วนะคะกระถางอย่างนี้นะ70
70 สวย
บาทนะคะ FC 70 บาท
สวยสวย
อันนี้มา
ไอ้ยักษ์ปักลาน
ยักษ์ ไม่ใช่
ยักษ์
ยักษ์เหรอ
เออ
ยักษ์ปักหลั่นเท่าไหร่ หนูว่าเป็นอันนั้นหนุมานหักด่าน
ปักหลันแต่ไม่รู้นะมันจะกลาย ปักหลัน
ได้มาในนามปักหลั่นเนาะ
อืม
ขายในนามยักษ์ปักหลั่นถ้าเขาไม่ป้ายก็เป็นหนุมานหักด่านนะคะ FC เขาจะกัดพื้นขาวออกชมพูนะคะหักด่านนะ
อืม
ราคา70 บาทจ้านี่นะคะ ค่ะสบายนางฟ้านะคะ FC นี่นะคะสวยๆเวลาเขาโตไปแล้วก็จะออกสวยแล้วก็ ใบเขาจะแดงยาวเลยนะคะสบายนางฟ้านะ70 บาทค่ะแต่ต้นนี้ฉัตรชมพูนะคะฉัตรชมพู70 บาท ผีเสื้อสมุทร อันนี้ไม่ฉัตรชมพูอะไร50
อันนั้นฉัตรชมพู
แล้วอันนี้อะไร
ลูกไม้
เนี่ย
เออ
อันไหนฉัตรชมพูพี่เขียว
เออนู่นน่ะฉัตรชมพูต้นนี้
อ๋อฉัตรชมพู50ขออภัยค่ะนี่นะคะตามป้ายนะ
เออ อืม
ฉัตรชมพู50 อันเนี้ยู
อืมนี่ก็ล กไม้
ลูกไม้50เหมียวเหมียว สวัสดี FC ลูกอยากเข้ากล้องก็ อยากให้อุ้ม
ลายลาย เรือไม่เข้าเรื่องอันนี้
ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย
กำแพงแสน
กำแพงแสนเท่าไหร่
50
นี่เขียนว่า 60 60นะคะหัวใจทศกัณฐ์ตรงนี้หัวใจทศกัณฐ์หมดเลยใช่ไหมป้าเขียว
โอ้60 เออ อืมอืม
หัวใจทศกัณฐ์60 บาทกำแพงแสน60 บาทเนาะ
อืม
ค่ะมาด้านนี้ค่ะเป็นบอนป้ายด่างแล้วมาแล้วนะคะนี่คือ
ให้มันเรียวจัง
อะไรเอ่ย
อะไรอ่ะพรมฤาษี
พรมฤาษีเท่าไหร่จ๊ะ
70
70อันนี้ล่ะชายชนสวยๆ
ลูกค้าไปแล้ว
ลูกค้า F แล้วเนาะต้นนี้ล่ะ
ลูกไม้
อันนี้เขาจะกัดสีสวยมากนะคะ FC นะเนี่ยนะใบเรียวยาวเลยเนี่ยขายเท่าไหร่เนี่ยป้าเขียวกระถางเนี้ย
100 100
100 บาทนะจ๊ะ100 บาทนะกระถางนี้นะต่อมาเป็นไก่เศรษฐีค่ะ เท่าไหร่เอ่ยกระถางละ70 บาทไปเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะไก่เศรษฐี FC ซื้อไปเลี้ยงฟอร์มกอได้เลยนะคะ
อืมสวย
แล้วธาตุบางแก้วล่ะ
ถ้าเป็นแก้ว
50 บาทอ่ะขายให้50
อ่า
บาทนะจ๊ะ
อืม
ธาตุบางแก้ว50 บาท
เออ
ระยองป้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
ดูดู ดู
นี่นะคะ หนูมีถุงทองไงถุงหนูอุ้มถุงทอง
เออมันได้กลิ่นกัน
ระยองป้ายสวยๆแบบนี้นะคะกระถางละ70 บาทจ้ะนี่นะคะ FC กระถางละ70 บาทจ้ะ
ระยอง
รัตนศิลป์มีอยู่กระถางเดียวจ้ะ70 บาท แล้วใช้ชนแบบนี้ละพระเขียว
มันยัง
ค่ะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเขาจะเป็นสีแบบนี้นะคะ FC นี่นะคะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนกับ
อะไรไม่รู้
ไออันนี้ชื่ออะไรนะพระเขียว
พันอะไร
ไม่ใช่ยักษ์อะไร
พระลักษณ์เหรอ
ยักษ์อะไร ค่ะนี่เป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนค่ะนะคะ FC นี่นะเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ ใบเขาเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ
อีหลาย
จ้ะเห็นไหมคะ เป็นหนุมานออกศึกนะคะ FC ต้นนี้เป็นหนุมานออกศึกจ้ะ นี่นะคะเขาจะสวยมากนะคะ กระถางเท่าไหร่ป้าเขียว ในกระถางมี3ต้นนะจ๊ะเป็นฟอร์มกอจ้ะ150 บาทเอาขายให้เท่ากับตกละต้นละ50 บาทเองถูกมาก
อืม
นี่นะคะ ฟอร์มกอนะคะ มีผู้เฒ่าเฝ้าเรือนหนุมานออกศึกนะคะ FC กระถางละ150 บาทจ้ะ ว่าไงคะคุณเหมียวนี่เฟือแต่ป้าแมวคุณนี่นะคะ FC เฟือแต่ป้าแมวเพราะป้าแมวมีกลิ่นในถุงทองอยู่ ต้นเนี้ยทางนี้เป็น
อืมใบ
มณีวาสนาแผงนะคะ FC มณีวาสนาที่จริงเขาจะป้ายออกด่างป้ายนะคะนี่นะคะดูสิดูลูกเขาออกมาเขาแผงนะคะ ไม่ป้ายนะ ฟอร์มกอละป้าเขียว
150เหมือนกัน
นี่นะคะ FC เป็นแบบนี้เลยนะคะ ฟอร์มกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มณีวาสนาไม่ป้ายนะคะ150 บาทจาก FC นี่นะคะใบมันจะไม่เหมือนกันเนี่ยดูสิ
อืม
สวยมากเลย
หนึ่งแผง
ทำไมใบมันแปลกอย่างเงี้ย มณีวาสนาเขาแผงนะคะ FC นี่นะนี่นะคะ นี่ค่ะ ไม่เหมือนกันจ้ะ อันนี้สวยมากเลยนี่นะคะ
อืมมีสี่ห้ากระถาง
ดูใบนี้แปลกๆเนาะ
ห้ากระถาง
มณีวาสนานะคะ มี5กระถางค่ะกระถางละ150 บาทจ้ะมณีวาสนาแผงนะคะ ค่ะต้นนี้นะเมืองนนท์นะคะ FC นี่นะคะป้าเขียวเลี้ยงเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ
มัน
นี่นะคะยังกัดสีไม่นั่นนะคะนี่นะคะเลี้ยงมาจากเขียวๆอะค่ะโตขึ้นมามันก็กัดสีไปเป็นแบบนี้เขาจะกัดสีไปเรื่อยๆจ้ะนี่นะคะ
ใบสุดท้ายมันก็เริ่มไป
เริ่มออกแดงสวยนะคะ
ไม่รู้จะกัด
เป็นบอลนี่นะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยค่ะ150 บาทนะคะเขาไม่ทิ้งป้าแมวเลยวันนี้ <laughs> ทุกทีไม่เคยมาอย่างนี้เลย
นั่งจ้อง
ค่ะ สอพิญญาจ้ะ
150
150 บาทเนาะกวนอูแบบนี้แหละเป็นฟอร์มกอเนี่ย
150เหมือนกัน
150 บาทเหมือนกันนะคะ มี2 ฟอร์มกอนะคะนี่นะแล้วอันนี้อะไรคะป้าเขียวสวยจังศิลาหุ้มทอง
มีสองกระถาง
เท่าไหร่เนี่ย
อ่ะ 100
100ไป 100นะจ๊ะ100สวยจังเลย
อืม
นะคะ FC ป้าเขียวก็เลี้ยงไว้แบบนี้ป้าเขียวนี่อันนี้อะไรอันนี้เป็นลูกไม้หรืออะไรนะป้าเขียวสวยจังเลย เนี่ย
อืมลูกไม้
แล้วมันเหมือนไอ้นั่นเลยเนาะ
เหมือนอี นพเก้าแพง
ไม่ใช่ไม่ใช่ สวยมากค่ะเดี๋ยวรอดูกัดสีก่อนนะคะเนี่ยจะสวยมากเฮ้ยมันชื่ออะไรนะลืมชื่อเลยนะคะนี่เขาจะสวยมากเลยค่ะนี่นะคะ
อืม
สวยมากๆเลยแล้วไม้เป็นฟอร์มกออย่างนี้ป้าเขียวไม่ขายหรือ
ยังค่ะ
ยังไม่ขายนะคะ FC นะแต่ท่านใดจะซื้อก็โทรมาได้นะจ๊ะอาจจะใจอ่อนนะนี่นะเป็นฟอร์มกอสวยๆเลยนี่นะคะนี่เนาะมีทั้งเพชรเจ็ดสีโอ้ยหลากหลายสายพันธุ์นะคะสวยมากสวยมาก ยิ่งดูยิ่งสวยค่ะ FC ยิ่งดูยิ่งเพลินตานะคะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอนี่ป้าเขียวเขาจะจัดแบบว่าโซนนี้เป็นหงสุวรรณโซนนี้เป็นหงเหินนะคะป้าเขียวเริ่มเลี้ยงฟอร์มกอเลี้ยง จากไม้เล็กๆที่ป้าเขียวเคยมีเคยขาย50 70เดี๋ยวนี้ป้าเขียวจะไม่ค่อยปล่อยออกไปแล้วนะคะ FC ป้าเขียวจะปล่อยเป็นฟอร์มกอแล้วค่ะเพราะว่า
อืม ตั้งฟอร์มไว้
เรามาคิดกันว่าให้ FC ซื้อเป็นฟอร์มกอจะได้ไม้สวยๆไปจ้ะ
เพราะว่าไป สวยเร็วไง
เนี่ยป้าเขียวดูต้นนี้สิอย่าง
เอออันนี้แต่มันลดยาไว้
นี่ สวยเลย
อืม ถ้าไปอย่างนี้ลูก
จอมทัพนะ
ไม่ใช่
ลูกไม้เหรอ
อืมลูกไม้
สวยมากเลยนะคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะสวยสวย
อืม ถ้าเลี้ยงโตแล้ว
ใช่ใช่มันสวยจริงๆยิ่งดูยิ่งสวยใบ
ค่ะ
เนี่ยดูนางรากสด FC สิดูเนี่ยแต่ป้าเขียวเลี้ยงแต่เขียวๆนะคะมันด่างมันป้ายออกมาค่ะเนี่ยมันป้ายเนี่ย
มันเขียว อ่าใบสุดท้ายป้ายละ
นี่นะคะป้ายมาเพิ่งหลอดใหม่นะคะอันนี้นะจากเขียวๆเลยค่ะ
อืม
เลี้ยงมาเขียวๆก็คือมีป้ายนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
อืม ขยับมาเรื่อยขยับมาเลย
FC ที่ซื้อบอนสีป้าแมวป้าเขียวไปแล้วเป็นยังไงบ้างส่งมาให้ป้าแมวดูบ้างนะคะ ส่งมาให้ป้าแมวดูกันบ้างค่ะป้าแมวก็อยากเห็นนะคะ FC บางทีป้าแมวกับป้าเขียวไม่ตอบบางทีก็ไปเก็บดินบ้างไปทำงาน
อืม
คือทำกันทั้งวันเลยค่ะ FC เพราะว่าเรารักบอนสีเราอยากให้บอนสีสวยๆนะคะเนี่ยทศกัณฐ์ก็เริ่มกัดสีมาอย่างเงี้ย FC มันสวยค่ะแต่ละอย่างเนาะ แต่ละสีของเขาว่าบอนสีทุกต้นถึงแม้เขาจะเขียวแบบเนี้ย แต่เขาเขียวเขียวได้ใจค่ะเพราะได้ใจเพราะอะไรว่าป้าแมวชอบดูที่เม็ดสีเขา
อืม
จะเปลี่ยนเม็ดสีไปยังไงเนี่ยดูสิเดี๋ยวเขาจะโตขึ้นกว่านี้นะคะ ไม่ไปไหนนะคะคือเขาจะใบใหญ่ขึ้น อันนี้คือกระถางเขาเล็กไปอย่างเงี้ยค่ะเราเปลี่ยนกระถางให้ใหม่นะคะเพราะว่ารากเขาเริ่ม เดินไม่สะดวกแล้วค่ะเปลี่ยนกระถางให้เป็นกระถางสัก6 นิ้วนะคะ FC เปลี่ยนใหม่นะคะ
อันนี้ไม้เขียวนี่จะให้ดูมันก็มีเสน่ห์ของเขาอีกอย่าง
มีเสน่ห์ป้าเขียวเนี่ยดูไม้เขียวสิคะนี่
เนี่ยดูดิ เออใบแรกนี่เอออันนี้ใบแรกเป็นแบบนี้อันนี้ใบต่อมาก็จะลายขึ้น
ใช่ใช่
นี่พอใบที่สาม
อันนี้มันมีชื่อว่าอะไร
ลูกไม้
ลูกไม้ใช่ไหม
ลูกไม้เออที่แรกใบเขาจะเขียว
มันจะกัดด่างลายออกไปเรื่อยๆอ่ะ
เออมันลุ้นมันได้ลุ้นนะคะลูกไม้
กัดเม็ดสีใช่ใช่เราก็ดูที่เม็ดที่สีใบเขาจ้ะ
อืม เลี้ยงลูกไม้รับรอง
เนี่ยนี่ก็ลูกไม้ดูสิคะหลอดใหม่ออกมาดูสิ
ได้ลุ้น เออเขาจะสีเข้มไปเรื่อย
เป็นชมพู มันจะกัดเข้มไปเรื่อยๆจะสวยไปเรื่อยๆจาก FC นี่นะคะโอ้ยต้นเนี้ยชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวป้าแมวก็ชอบมาดูอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะดูสิ
ลูกไม้
ลูกไม้เป็นบอนกาบอะค่ะ
สวนแข้งอ่า
เนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆค่ะเขาจะไม่อยู่แบบนี้เลย ขายนะคะป้าแมวขายให้ค่ะกระถางนี้ขายเอา50 บาท
ฉีกไปเลยเดี๋ยว
ป้าแมวชอบมันสวยจ้ะ FC มันสวยแล้วหน้าใบมันจะสวยไปเรื่อยๆจ้ะ
อย่าไปวางไปนั่นเดี๋ยวหาไม่เจอลูกค้าบอกอันที่ป้าแมวจับเลย
50 บาทเอาป้าเขียวไปเก็บไว้อ่ะ
เดี๋ยวหา
มีคือต้องค่อยๆแหวกเพราะป้าเขียวเขาย้ายจากหน้าบ้านมาไว้หลังบ้านเพราะว่าเดินไกลจากไหนจะวิ่งกลับดินบ้างอะไรบ้างเนาะเนี่ยอันนี้ยิ่งสวยเนี่ยป้าแมวชอบนะป้าเขียว
อ้าว
เนี่ย
นก
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่นก ดาว
ดาวเพียงดินอะสวยดาวเพียงดินเขาจะสวยแล้วก็
เออดาวดิน เดี๋ยวจะออกสีส้มนะเขาจะออกสี
ใช่แล้วก็เป็นเสือดาวต้นนี้จะเป็นเสือดาวนะ บ้าน
คล้ายๆกัน
เดี๋ยว ก่อนเราจะจบคลิปเดี๋ยวมันมีใบไหม้FC ถามป้าแมวบ้านฉันใบไหม้ทำยังไงไหนไหนป้าเขียวดูซิที่ใบไหม้ของเราเป็นยังไงเราต้องให้ FC ดูก่อน
ใบไม้เป็นนี่ค่ะกำลังจะปราบอยู่
เนี่ยแบบนี้เนาะ แบบนี้ใช่ไหมป้าเขียวแบบนี้เนาะเป็นใบไหม้นะคะแต่มีแบบนี้อีกนี่แล้วจะเป็นลักษณะนี้ค่ะเห็นไหมคะ
อ่า
FC มันจะไหม้
นี่ก็แม่
นี่เป็นแบบนี้เนาะ
เออนี่
นี่ไหนเนี่ยจะเป็นไหม้ออกแบบนี้นะคะนี่นะเขาเรียกเป็นใบเป็นเพราะ
เออจะชัดเจนขอบใบ น้ำฝนหรือเปล่า
เชื้อราไหมเป็นราสนิมเป็นอะไรแบบนี้นะ
เป็นลาสนิมฝนตกมากๆ
ราสนิม ฝนตกนะคะเนี่ยนะเขาจะเป็นแบบนี้แล้วเรามีตัวยาให้ FC ลองซื้อไปทำดูป้าเขียวเอายามาดู พ่นทางใบเลยนะคะได้ทั้งในตู้แล้วก็นอกตู้พ่นให้หมดเลยนะคะ FC นะพ่นให้หมดเลยนี่คือเป็นยากันเชื้อรานะคะยากันเชื้อรานะคะหรือ FC จะเอาไป แบบว่าไปพ่นใส่กับดินก็ได้
ขวดน้ำเป็นยาผง ยาผง
ไม่ได้โฆษณาให้ยานะคะนี่คือให้ดู
ลูกค้าไปหาซื้อเอา
เป็นแบบนี้ ลูกค้าไปหาซื้อตาม
ร้านขายยา
ร้านขายยาเนาะ
ถ้าประสบปัญหาแบบนี้เนาะ
ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
นี่นะจ๊ะเป็นแบบนี้นะ
พ่นหรือลดก็ได้
ค่ะหรือใส่ป๊อกกี้ก็ได้นะคะเขามีอัตราส่วนให้เราอยู่แล้วค่ะนี่นะคะ ตัวนี้ค่ะ
ชื่อนี้
ชื่อนี้เลย นี่นะคะเรามีอะไรดีๆเรามาแบ่งปันเราไม่หวงนะคะ FC เราไม่หวงนะก็ FC ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจป้าแมวถ้าท่านมีอะไรดีๆก็บอกป้าแมวได้นะคะ FC นะตั้งแต่ป้าแมวกับป้าเขียวเปลี่ยนบอนสีไปอ่ะบอนสีป้าแมวงามมากนะป้าเขียว
ดินเราก็ใช้ได้
ใช่ดินคือดินใช้ได้เลยล่ะใช้ได้เลยใช้ได้เลยคือสุดยอดมากดินอ่ะอันนี้ไม่ได้ไม่เชียร์ถือว่าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะ
เรา เราก็
คือมันสุดยอดคือมันดีเพราะว่า
เราทดลองของเราแล้ว
ที่ป้าแมวไปโกยมาคือหนึ่ง
เราทดลอง
มันหมักจากธรรมชาติโดยตรงมีทั้งกุ้งหอยปูปลาที่เขาตายแล้วคือมันเป็นสารอาหารมาให้บอนไงป้าเขียวมาให้บอนสีของเราแล้วก็ต้นไม้อื่นๆถึงเจริญงอกงามนะคะ FC เนาะค่ะวันนี้เย็นแล้วป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านป้าเขียวนะคะต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย
แต่ละแม่กุสุมา
ยิ่งดูยิ่งสวยเอ๊ะมันมีอะไรอีกต้นหนึ่งคล้ายๆกัน
แต่ละแม่จันทา
ใช่จันทาจะสวยมากจะออกขอบใบเหลืองนะใช่ไหม
คล้ายๆกันแต่ใบเขาจะป้อมหมูนี่
เหลือง นะคะนี่นะคะแต่แม่กุสุมานะคะเขาจะสวยสวยคนละ
สีเข้มกว่านี้
ถ้า FC มีการุแม่จันทาส่งมาให้ป้าแมวดูบ้างนะคะ
จระแม่จันทาจระแม่กุสุมาแล้วก็สอพิญญา
ใช่สมพิญญาป้าแมวมีแล้ว
ตับอะไรนะตับอะไร
นะ
ตับ ปัดขุนแผนเหรอ
ไม่แน่ใจถ้าเราพูดผิดไปก็เดี๋ยวโดนตามมาเพราะป้าแมวก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ ค่ะ ขอสวัสดีไปกระบอนสีสวยๆบ้านป้าเขียววันนี้จ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า